ต้อนรับสมาชิกใหม่น้องนำโชค สู่ครัวของพี่หวาย อายัง เดี๋ยวฝนสิตกเขาคอกเลย อาย นำความเจริญมาสู่ครอบครัวแบบนี้ เฮงๆปังๆ ออกแม่แพ้ลูกเจริญรุ่งเรืองไปเรื่อย มันได้หลาย ไปเลย ไป ไป เข้าไป เขาของเข้าไป ไปสู่บ้าน กลับบ้านเรา กลับบ้านเรา เออ เก่งงงไง น่ารักที่สุด โอ้ ถึงแล้ว ถึงบ้านแล้ว อ้าวต้อนรับ เตี๋ยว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 ต้อนรับสมาชิกว่ะโอ้ โอ้ก๋วยเตี๋ยวดีใจแฮง